ผ่านวันฮาโลวีนกันไปหมาดๆเลยนะคะสำหรับปีนี้มีหลายสถานที่ที่ได้เปลี่ยนพื้นที่ว่างเปล่าให้เป็นสถานที่ที่แฝงไปด้วยความน่ากลัวให้คนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศกันแบบขนหัวลุกและนอกจากนี้น่าจะมีบางกลุ่มวางแผนไว้ว่าจะต้องเป็นวันทดสอบความจิตแข็งของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องผีแบบมาราธอนทดสอบวิธีเห็นผีหรือท้าทายสุดๆไปเลยกับการไปตามสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่ามีอาถรรพ์ความสยองขวัญ หลายๆประเทศก็จะมีสถานที่ที่ประลองความกล้าแตกต่างกันไปค่ะส่วนประเทศไทยเราที่ขึ้นชื่อกันเลยก็คือป่าช้าว่ามีความเฮี้ยนสุดๆและมีความน่าสนใจของตำนานที่ไม่แพ้ไปกว่าความน่ากลัวของสถานที่นั้นเลยค่ะหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่พวกเรา Cryptic5 นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ก็อยากให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วเราไปเริ่มตำนานสยองกันเลยค่ะ
สุสานมาบฟักทอง สุสานที่เรียกได้ว่าเฮี้ยนที่สุดในภาคตะวันออกเลยค่ะ คือสุสานมาบฟักทองนี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นของมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ที่เก่าแก่กว่า 60 ปีเลยค่ะ ที่เนี่ยมีศพไร้ญาติที่เสียชีวิตในภาคตะวันออก ทั้งศพคนไทย แรงงานต่างชาติ ศพเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มากมายนับพันๆศพเลยค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะจะไม่ย่างกรายเข้ามาตรงนี้เลยเมื่อพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เพราะว่าโดนหลอกกันทั่วหน้าเลยจ้า แล้วก็มีเรื่องเล่านะคะว่ามีพ่อของญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเอากระดูกลูกสาว ซึ่งฝังอยู่ที่สุสานแห่งเนี้ยเพื่อจะเอากลับไปทำพิธีค่ะ แต่ตอนที่กำลังเอากระดูกเนี่ยใส่ถุงขาวเนี่ยเพื่อนำกลับไปค่ะ วิญญาณก็เกิดแผลงฤทธิ์ขึ้นมาค่ะ เข้าสิงร่างเพื่อนที่มาร่วมงาน แล้วคนนั้นก็กรีดร้องออกมาค่ะ แล้วก็บอกว่าตัวเองจะขออยู่ที่นี่ต่อจนกว่าจะถึงวันที่ล้างป่าช้า เพื่อฟังพระสวดอภิธรรมเป็นเวลานานกว่า 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่จะยอมให้พากลับบ้านค่ะ แล้วเรื่องน่ากลัวก็ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงสุสานมาบฟักทองสำหรับคนที่รู้เนี่ย เขาจะนึกถึงผีหัวขาดทันทีค่ะ ศพชายหัวขาดคนนี้เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆศพก็ลอยมาในทะเลค่ะ แล้วก็ติดอยู่ตรงที่เขาหมาจอตรงแสมสาร เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงนำศพไปไว้ที่สุสานมาบฟักทองค่ะ ช่วงที่เอาศพมาไว้ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ใครผ่านเข้าไปในสุสานช่วงดึกๆเนี่ย ก็จะเจอวิญญาณชายหัวขาดคนนี้เดินไปมาอยู่ในสุสานประจำเลยค่ะ จนตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครรู้ค่ะว่าชายคนนี้เป็นใคร ตายแล้วก็หัวขาดได้ยังไงค่ะ
สุสานมูลนิธิปทุมรังสีจังหวัดฉะเชิงเทราสุสานมูลนิธิปทุมรังสีจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นเป็นสุสานที่คนจีนในละแวกนั้นจะนำเอาศพของญาติญาติหรือว่าพี่น้องเนี่ยมาฝังไว้ในสุสานแห่งนี้และในทุกๆปีครับก็จะมีครอบครัวคนจีนมากมายเนี่ยที่มากราบไหว้บรรพบุรุษหรือที่เราเรียกกันว่าวันเชงเม้งที่คนจีนเนี่ยถือว่ามันเป็นประเพณีที่สำคัญมากๆเลยครับฟังดูแล้วเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวใช่ไหมครับแถมเขาเล่ามาว่าถ้าหากคุณมีความกล้าพอที่จะมาลองของเนี่ยคุณจะไม่เจออะไรทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนแต่ฟังไว้ให้ดีนะครับเพราะว่า ดวงวิญญาณเหล่านี้เนี่ยจะตามคุณกลับไปบ้านครับต่อจากนั้นเนี่ยถ้าหากว่าที่บ้านคุณมีศาลพระภูมิที่ ศักดิ์สิทธิ์พอพวกเขาเนี่ยจะเข้าไปในบ้านคุณไม่ได้ครับทำได้แค่เพียงแค่ส่งเสียงโหวกเวกคุยกันเหมือนกับว่ามีคนอยู่เป็นสิบสิบคนคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านแต่ถ้าหากว่าเขาเข้าไปในบ้านคุณได้เนี่ยมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งเลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะไปพูดคุยกันอยู่บริเวณรอบๆเตียงคุณหรือว่าถ้าหนักกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะชะโงกหน้าก้มลงมามองบนที่นอนของคุณก็ได้ซึ่งคนส่วนมากที่มีประสบการณ์แบบนี้เนี่ยก็จะทำได้มากที่สุดก็เพียงแค่เอาผ้ามาคลุมโปงแล้วก็พูดจาขอโทษขอขมาจนกว่าพวกเขาจะพอใจครับตอนนี้เนี่ยเราลองมาฟังประสบการณ์ของคนที่ดูแลสุสานนี้กันบ้างครับเขาเล่าว่าในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยเขาได้ทำการปิดสุสานแล้วก็ได้ทำการเช็คแล้วว่าไม่มีใครที่หลงเหลืออยู่ในสุสานจึงขึ้นรถขับรถเตรียมจะกลับบ้านครับแต่ระหว่างทางที่เขากำลังจะขับไปจนใกล้จะถึงทางออกนั้นเขาก็เห็นกลุ่มคนจีนที่ใส่ชุดจีนเนี่ยยืนพูดคุยกันอยู่เขาจึงเปิดกระจกรถแล้วก็บอกกับคนจีนกลุ่มนั้นว่าสุสานเนี่ยปิดแล้วครับก่อนที่คนจีนพวกนั้นเนี่ยจะหันหน้ามามองเขาแล้วจู่ๆกลุ่มคนจีนก็หายแวบไปต่อหน้าต่อตาเขาเลยครับ ขนลุกฮะ
ป่าช้าวัดดอน สุสานวัดดอนหรือวัดบรมสถน พื้นที่แห่งนี้ค่ะได้ถูกระบุว่าเป็นสถานที่ที่ฝังศพที่ใหญ่ที่สุด ได้มีการเริ่มต้นใช้งานพื้นที่แห่งนี้เมื่อปี 2442 วิธีการฝังศพนั้นจะเป็นในรูปแบบจีนแต้จิ๋ว โดยมีทั้งสมาคมและมูลนิธิช่วยกันควบคุมดูแลในการใช้พื้นที่แห่งนี้ มีทั้งหมด 85 ไร่เลยนะคะ แทบจะหมายความว่านอกจากศพธรรมดาแล้วก็ ต้องมีศพไร้ญาติและศพอีกหลายรูปแบบมาอยู่รวมกันในนาที่แห่งนี้ คาดว่าตั้งแต่เปิดใช้พื้นที่มาจนถึงปัจจุบัน การล้างป่าช้าในแต่ละครั้งจะต้องมีศพจำนวนนับแสนที่เคยหมุนเวียนอยู่ในป่าช้าแห่งนี้ แน่นอนค่ะ เมื่อขึ้นคำว่าป่าช้ามาคู่กับคำว่าอาถรรพ์เสมอ ความเฮี้ยนของป่าช้านี้ถูกเล่ากันมาว่าสมัยก่อนหากมีรถรับจ้างถูกเรียกหรือว่าให้ไปส่งที่วัดดอนก็แทบจะไม่มากันเลยทีเดียวแล้วค่ะ เพราะว่ามีเรื่องเล่าความน่ากลัวของผีตายทั้งกลมอยู่ หญิงตั้งครรภ์ที่ถูกลอบปลิดชีวิตและวิญญาณนี้ได้เข้าฝันพระในวัดดอน และขอร้องให้พระรูปนั้นตามหาร่างของตนในโรงพยาบาล พระท่านได้ไปตามคำขอร้องค่ะ และพบร่างของหญิงสาวคนนั้นจริงๆ จึงนำร่างนั้นเอามาฝังที่ป่าช้าวัดดอน หลังจากเหตุการณ์นั้นค่ะมีเรื่องเล่าจากหลายคนพูดว่าในเวลาตี 3จะมีคนเห็นผู้หญิงอุ้มลูกในป่าช้าค่ะ แล้วก็หายไปซะเฉยๆ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าของผีตายโหงที่หลอกหลอนรถรับจ้าง กระเป๋ารถเมล์ค่ะที่เจอผู้โดยสารนั่งรถเข้าไปที่วัดดอนทุกเย็นด้วยความคุ้นเคยค่ะ เขาถึงตัดสินใจถามกับชายคนนั้นว่าเข้าไปทำอะไรที่วัดดอนตอนเย็นทุกวันเลย ชายคนนั้นไม่ได้ตอบอะไรค่ะ ได้แต่มองหน้าแล้วก็ยิ้ม ส่วนกระเป๋ารถเมล์นั้นเหมือนจะไม่ได้คำตอบนะคะ แต่ว่าเมื่อถึงช่วงที่รถเมล์นั้นผ่านวัดดอน กระเป๋ารถเมล์ไม่เห็นชายคนนั้นลงรถเมล์เหมือนแต่ก่อน แต่กลับกลายว่าร่างของชายคนนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โอ้ยอะ ช็อกสิคะ ถ้าเกิดเจอแบบนี้เข้าไปคำตอบคงไม่ต้องเอาแล้วละมั้ง
วัดปราสาทนนทบุรี วัดที่มีสถาปัตยกรรมแล้วก็ภาพเขียนที่งดงามมากมายแบบนี้เนี่ยเป็นวัดโบราณที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับสันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2310 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ภายหลังจากการเกิดสงครามที่มีการเสียเลือดเสียเนื้อครับซึ่งก็คงจะไม่ต้องบอกเลยครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยอะไร ผู้คนที่ต้องล้มตายจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็คงจะต้องถูกฝังไว้ที่ป่าช้าแห่งนี้อย่างนับไม่ถ้วน ตำนานของวัดนี้เนี่ยถูกเล่ามาว่าเมื่อก่อนนี้มีพระนางอุษาวดีซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งพระนางเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่คุ้มหลวงหลังวัด มีคนเล่าว่าบางคืนเนี่ยเห็นพระนางเดินวนเวียนไปมาอยู่ที่คุ้ม บางคนที่พูดจาไม่ดีหรือว่าพูดจาจาบจ้วงแถวนั้นเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับตัวเองครับ จนถึงกับขนาดที่ว่าต้องมาขอขมากันเลยทีเดียว ในวัดที่เก่าแก่แห่งนี้เนี่ยก็ยังมีโรงเก็บศพที่เก่าแก่เช่นกันอยู่ด้านในครับ ทางวัดเนี่ยเขาก็มีแผนการที่จะปรับให้เป็นศาลา แต่ว่าก็ยังทำไม่เสร็จสักที ทุกคนต่างมั่นใจว่าที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะเกิดมาจากอำนาจของสิ่งลึกลับอย่างแน่นอน และอีกตำนานที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือตำนานของต้นตะเคียนยักษ์ที่มีอายุมากกว่าพันปี และก็ถูกค้นพบในปีพ.ศ. 2550 เมื่อเจ้าของพื้นที่เนี่ยขายพื้นที่หลังวัดให้กับโครงการหมู่บ้านจัดสรร แต่เมื่อโครงการเริ่มก่อสร้างเนี่ยเขาไม่สามารถใช้รถแบ็คโฮขุดเจาะอะไรได้เลยครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เจอต้นตะเคียนที่ถูกฝังอยู่ จึงได้มีการเรียกให้กรมศิลปากรเนี่ยมาดูแล แล้วก็ได้รับการยืนยันในภายหลังว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีอายุที่ยาวนานอย่างที่นิกได้บอกไปในข้างต้นครับ เชื่อว่าคนที่ชอบเลขเด็ดเนี่ยเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะพลาดใช่ไหมครับ แต่มีคำเตือนว่าพวกคุณเนี่ยต้องสำรวมกันนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าต้องการโชคลาภเพราะถ้าคุณเผลอพูดจาไม่ดีเข้าแล้วก็อาจจะได้เห็นกลุ่มควันที่มีลักษณะเหมือนกับผู้หญิงเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากต้นตะเคียนครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยตัวใครตัวมันนะครับ
ป่าช้าผีแขกพัทยา ฟังผีไทยมาก็เยอะแล้ว คราวนี้มาฟังผีแขกกันบ้างค่ะ ป่าช้าผีแขกที่พัทยาเนี่ย ที่นี่เป็นสถานที่เก็บศพของแขกหรือว่ามุสลิมค่ะ เขาเรียกกันว่ากุโบ ซึ่งหมายถึงสุสานแขกหรือว่าป่าช้าแขกนั่นแหละค่ะ ซึ่งพิธีทำศพนะคะ ก็จะมี4ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มจากการอาบน้ำศพก่อน ซึ่งอาจจะประพรมด้วยเครื่องหอมลงไปด้วยค่ะ ถ้าผู้ตายเป็นชายเนี่ย ผู้อาบก็ต้องเป็นผู้ชายนะคะ ส่วนถ้าผู้ตายเป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้อาบก็ต้องเป็นผู้หญิงเช่นกันค่ะ จากนั้นเขาจะห่อศพด้วยผ้าขาวสะอาดที่เรียกกันว่าผ้ากฟัน แล้วก็นำศพไปฝังค่ะ แบบไม่ใส่โลงนะคะ เขาจะขุดหลุมแล้วก็เอาศพเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ โดยให้ศพเนี่ยนอนตะแคงหันหน้าไปยังกรุงเมกกะในประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ แต่ว่าถ้าจากประเทศไทยเนี่ยมันก็คือการหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ แล้วก็ปักเครื่องหมายไว้บนหลุมเพื่อไม่ให้ใครมาเหยียบ แต่ก็มักจะมีคนชอบลองดีค่ะ เข้าไปลองของต่างชาติซะหน่อย แล้วก็เจอจริงๆไง เป็นผู้หญิงใส่สารีสีแดงเดินอยู่ในป่าช้าค่ะ เธอเดินไปเดินไปแล้วก็สะดุดล้มจนกระดูกขาหัก แต่ก็ลุกขึ้นมาเดินต่อแบบกึกกึกกักกักอะค่ะ แล้วก็เดินทะลุกำแพงป่าช้าหายไปเลย แล้วคนที่ไปลองของพวกนี้ค่ะ ก็มักจะบอกอีกว่าได้กลิ่นสาบลอยมาตลอด ส่วนอีกคนค่ะ ที่ไปลองดีก็ได้เจอดีจริงๆค่ะ เพราะเพื่อนเขาทักว่ามีผีแขกนั่งยองๆอยู่บนไหล่คร่อมหัวเขาอยู่ค่ะ ก็นะ อยากไปลบหลู่เขาอะเขาก็โผล่มาให้เห็นซะเลย เผลอๆเนี่ยกลับบ้านไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลบหลู่คนตายเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ
ตำนานความน่ากลัวของ5ป่าช้านี้เนี่ยมันช่าง ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดที่มันยิ่งกว่าคำว่าน่ากลัวเลยนะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยคำว่าป่าช้าเป็นคำที่นิกค่อนข้างกลัวมากเลยทีเดียวฮะมีเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปประลองความกล้าไปท้าความกลัวของตัวเองกับป่าช้าพวกนี้บ้างไหมครับหรือว่าเคยไปที่ไหนมาเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์บอกเล่ากันได้นะฮะเผื่อว่าที่ไหนที่น่าสนใจเนี่ยทางทีมงานจะได้ไปหาข้อมูลมาเล่าให้กับเพื่อนๆกับน้องฟังครับ
ก็ต้องขอยกนิ้วให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ท้าประลองความน่ากลัวในทุกรูปแบบเลยนะคะ พวกคุณเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้จิตแข็งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าพวกเราและรายการ C5 Rank มีตำนานและก็เรื่องราวสยองขวัญในประเทศไทยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังตลอดเลยค่ะ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งอยู่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ